ติดตามรายการพิเศษนะคะรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริวันนี้ตอนโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ
ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
คุณฟังคะรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรกับสถานีวิทยุจสร้อยนะคะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจและก็บางเรื่องราวที่หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหนมาก่อนนะคะอันเกี่ยวเนื่องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวมทั้งความคืบหน้าตัวอย่างผลสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ คุณฟังคะหลายๆท่านนะคะคงจะเคยได้ยินเรื่องของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหลายท่านคงจะเคยได้ยินจน ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรตำรวจตระเวนชายแดนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยหนึ่งในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ แต่ว่าการปฏิบัติภารกิจหรือว่าหน้าที่ต่างๆนะคะ มีความเหมือนหรือแตกต่างอย่างไรเราก็มีคือนึกตามชื่อเราก็นึกว่าตำรวจจะต้องตรงชายแดนนั่นแหละนะคะมันมี ภารกิจหน้าที่ที่เรียกว่า มีความ สำคัญแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศนอกเหนือจากการเป็นรั้วของชาติเป็นแนวป้องกัน เรื่องของอธิปไตยของชาติเนี่ยนะคะมีความแตกต่างจากหน่วยงานอื่นอย่างไรแล้วทำไมถึงมี การตั้งเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนี้ขึ้นนะคะแล้วก็มันเป็น โรงเรียนที่สอนอะไรเป็นพิเศษหรือไม่วันนี้เราจะสนทนากับร้อยตำรวจเอกอรุณคำสุวรรณพจนาซึ่งท่านเป็น นายตำรวจประสานงานโครงการพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสี่นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันศิวพรนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณทิวาพรครับ
ค่ะดิฉันเรียกท่านยังไงดีคะ
เอ่อเรียก เรียกนายตำรวจประสานงานได้ครับ
ค่ะนี่เรียนถามเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนก่อนนะคะเพราะว่าหลายๆท่านเราเคยได้ยินได้ฟังกันบ่อยครั้งเกี่ยวกับตำรวจตระเวนชายแดนแต่ว่าบางทีเราก็แยกแยะภารกิจหรือว่างานของตำรวจตระเวนชายแดนกับตำรวจปกติเนี่ยไม่ออก นะคะ
ครับผม
ค่ะ งานหลักๆของตชดนั้นทำอะไรคะ
ครับก่อนอื่นผมขอเริ่มเริ่มเรื่องไปนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าตำรวจตระเวนชายแดนนะครับตามหลักที่จริงภารกิจมีหน้าที่เกี่ยวกับการ ลาดตระเวน
ค่ะ
ตามพื้นที่แนวชายแดนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งหมู่ลาดตระเวนเนี่ยจะต้องออกจากที่ตั้งปกตินะครับเพื่อทำการตรวจตารักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนนะครับ
ค่ะ เหมือนกับทหารอย่างนี้ไหมคะ
ครับครับลักษณะเช่นเดียวกับกับทหารครับตามพื้นที่ป่าเขาทุรกันดาร นะครับทำให้ทำให้ชุดลาดตระเวนเหล่านั้นนะครับได้ไปพบเห็นประชาชนแถวพื้นที่ทุรกันดารครับผม
ค่ะ ค่ะ เราจะมีอย่างที่นั่นเองเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารก็จะมีความรู้สึกว่าอย่างตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชดเวลาที่ทำงานสถานที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวตะเข็บชายแดนแล้วก็มันมักจะเป็นจุดที่มีความเสี่ยงมีความอันตรายโดยเฉพาะในช่วงหลายปีมานี้ก่อนที่จะมาถึงปัจจุบันก็มีเรื่องของปัญหาชายแดนอะไรต่างๆเรื่องของการก่อการร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วทำไมถึงเข้าไปมีอ่า
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมถึงมีส่วนเข้าไปค่ะ
ว่า ในบางพื้นที่นะครับในบางพื้นที่คือยังมีเหตุสถานการณ์การก่อการร้ายอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่ตำรวจตระเวนชายแดนได้ไปพบเห็นคือ ประชาชนที่เขาตั้งถิ่นฐานอยู่แถวๆนั้น ส่วนใหญ่นะครับเขาจะประสบปัญหาเรื่องความยากจนครับเกี่ยวกับการครองชีพต่างๆบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือปัญหาด้านสุขภาพนะครับจะมี โรคภัยไข้เจ็บเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ
ทีนี้ทางตำรวจตระเวนชายแดนจึง เข้าทำการช่วยเหลือ เท่าที่มีแรงมีกำลังที่จะสามารถช่วยได้ครับเช่น
ค่ะ
ที่แจกจ่ายอาหารเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ครับให้การ รักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วย
ค่ะ
รวมไปถึงแนะนำเกี่ยวกับการประกอบอาชีพครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งในตามหมู่บ้านต่างๆที่ตั้งอยู่ที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ทางตำรวจตระเวนชายแดนได้พบเห็นในขณะนั้น
ค่ะ
คือคือตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ มีเด็กซึ่งอยู่ในวัยเรียนเนี่ยจำนวนมากนะครับที่ยังไม่ได้เรียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสาเหตุอาจจะ มีหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการศึกษานะครับเขาไม่สามารถที่จะเข้าเข้าไปจัดตั้งโรงเรียนได้นะครับเพราะเป็น ป่าเขาทุรกันดาร
ค่ะ
อีกทั้งบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็ ยังมีสถานการณ์การก่อการร้ายอยู่ครับ
โอ้ค่ะ
ครับผม
แล้วเอ่อมาทำไมถึงจะต้องมาตั้งเป็นโรงเรียนและโรงเรียนนี้ตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ โรงเรียนแห่งแรกเนี่ยค่ะ
ครับ ครับก็ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะครับ
โอ้บางท่านยังไม่เกิดเลยค่ะ
หมู่ลาดตระเวนของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเข้าไป ที่หมู่บ้านของชาวเขา
ค่ะ
แห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พวกเขาเหล่านั้นนะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เขาเขาเห็นตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเป็นคนแปลกหน้าครับ
อืมค่ะ
เขาไม่ไว้วางใจครับไม่ยอมพบปะไม่ยอมพูดจาด้วย
ใส่แบบฟอร์มด้วยนะยิ่งหน้าหน้าเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะนะคะ
ครับ แต่งแต่งเครื่องแบบชุดตำรวจตระเวนชายแดนนะครับแต่เขาไม่รู้จักครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ไม่ยอมพบปะไม่ยอมพูดคุยซึ่งทางตำรวจตระเวนชายแดนคิดว่าเป็น
ค่ะ
เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคสำคัญยิ่งเลยครับที่ไม่สามารถติดต่อสื่อสารแล้วก็ ไม่สามารถทำความเข้าใจกันได้เนื่องจากภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนั่นเองครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ท่านครับทีนี้ทางตำรวจตระเวนชายแดน เล็งเห็นว่า ภาวะการเช่นนี้คือเป็นปัญหาที่ล่อแหลมต่อความมั่นคงของประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
จึงได้มีแนวคิดที่จะ จัดตั้งโรงเรียนขึ้น
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะสอนหนังสือให้แก่ชาวเขาเหล่านั้น
ค่ะ
นะครับเพื่อเพื่อประการแรกคือเพื่อให้พวกเขาได้รู้ภาษาไทยนะครับจะได้ติดต่อทำความเข้าใจกันได้สะดวก
ค่ะ ก็คือ
แล้วก็จะได้เผยแพร่ความรู้ด้านวิทยาการในการ ดำรงชีพเกี่ยวกับความเป็นอยู่เพื่อเพื่อให้เกิดความมั่นคงในด้านการปกครองด้วยครับผม
ค่ะอันนี้หมายถึงว่าแรกๆก็คือเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับแรกๆคือหมายถึงว่าที่ทำงานในส่วนนี้ก็เพื่อด้านความมั่นคงเป็นประการแรกครับ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะทีนี้เอ่อมันก็ต้องหาคนที่พูดกับชาวเขารู้เรื่องถูกไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่ชาวเรานี่บางทีส่วนใหญ่ก็มาจากหลายๆภูมิภาคที่มาเป็นตำรวจมันไม่ใช่เป็น
ใช่ครับใช่
ชาวชาวเขาอย่างเดียวแล้วทำยังไงคะแล้วตอนนั้นเขาทำไง
ครับผม ทีนี้ก็ก็เริ่มครั้งแรกก็เริ่มเริ่มจัดตั้งสอนหนังสือนะครับไม่ไม่ถึงกับเป็นโรงเรียน เริ่มเริ่มสอนหนังสือให้แก่ชาวเขาทั้งทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กวัยเรียนนะครับ
ค่ะ
สอนหนังสือสอนภาษาไทยอย่างเดียวครับเพื่อเพื่อให้เขาสื่อความหมายให้เข้าใจด้านภาษากันครั้งแรก
ให้เขาพูดไทยได้
ให้เขาพูดภาษาไทยได้คือคือจะได้ติดต่อทำความเข้าใจกันได้สะดวกครับผม
อ๋อ ค่ะ แล้วใช้เวลาค่ะเชิญค่ะ
โดย ครับโดยตอนนั้นเป็น ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับผมเป็นแนวคิดที่เริ่มของ
ยังไม่เกิด
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตห้านะครับสมัยนั้นที่
อ๋อ
ที่ค่ายดารารัศมีครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อ๋อ ค่ะ ดิฉันเคยเคยเอ่อไปไปแต่เป็นหลังๆนี่เหมือนไปเที่ยวนะคะค่ายดารารัศมีนี่
ครับ ครับผม
คือในในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คือสถานการณ์บ้านเมืองคงไม่เหมือนเดี๋ยวนี้แล้วก็พื้นที่การเข้าถึงมันก็คงไม่สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนะคะใช้เวลานานไหมคะการก่อตั้งโรงเรียนแห่งแรกนี้ขึ้นมาแล้วก็กว่าที่จะมีคนมาเรียนเนี่ยกว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะคะ
ครับครับผม ครับในส่วนของเด็กที่มาเรียนก็ก็ต้องใช้เวลาทั้งทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กครับทั้งผู้นำชุมชนเผ่าต่างๆเนี่ยต้องต้องใช้เวลาเยอะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ก็พอดำเนินการในส่วนนั้นอยู่ระยะหนึ่งก็ได้พอทำความเข้าใจด้านนั้นได้ก็ได้จัดตั้งโรงเรียนแห่งแรกเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
ที่รู้สึกว่าจะเป็นบ้านดอนมหาวัน ที่อำเภอเชียงของ
ค่ะ
จังหวัดเชียงราย ชื่อโรงเรียนตชดบำรุงที่หนึ่งครับผม
ค่ะ ก็
หลังจากนั้น
อ่า
ก็ทาง องค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับ
ค่ะ
ทรงเล็งเห็นความสำคัญของโรงเรียนชาวเขาและประชาชนไกลคมนาคมครับ
สมเด็จย่าค่ะ ค่ะ
ทีนี้พระองค์จึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อที่จะสร้างโรงเรียน ในในตอนนั้นครับแล้วก็
ค่ะ
สมเด็จพระศรีนครินทราพระบรมราชชนนี
ค่ะ
ได้ทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดเป็นเป็นต้นมาครับผม
ค่ะ แล้วหลังจากที่เอ่อเรียกว่ามีการเหมือนกับบุกเบิกมานะหลายปีจนถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ด
ครับ
เนี่ยค่ะมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นพิเศษแล้วก็เห็นบอกว่าภายหลังนี่มันจะมีการขยายโรงเรียนของตชดเนี่ยหลายแห่งมากเลยใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้โรงเรียนที่มีอยู่ปัจจุบัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแห่งครับ
โอ้ค่ะ
แต่มอบโอนไปแล้วประมาณสามร้อยกว่าแห่งครับเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ
ที่มอบโอนหมายถึงว่าโรงเรียนที่ที่มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นด้านความเป็นอยู่ของผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ
ด้านถนนหนทางด้านสภาพอาคารเรียนดีขึ้น
ค่ะ
ทางตำรวจตระเวนชายแดนก็ทำการมอบโอนให้กับกระทรวงศึกษาธิการซึ่งซึ่งเขามีอาชีพครูโดยตรงนะครับนะก็เข้าไปทำหน้าที่การสอน
อ๋ออ่า ค่ะเพราะของเราต้องมีหน้าที่อื่นด้วยไม่งั้นเราก็ต้องมาเป็นครูอย่างเดียวก็คงลำบาก ก็คงได้ช่วงระยะหนึ่งใช่ไหมคะตอนนั้น
ครับในส่วนของตำรวจตระเวนชายแดนจะจะแบ่งงานรูปบ้านออกเป็นหลายๆหลายๆรูปครับ
ค่ะ
รูปนี้ก็เป็นทำหน้าที่ครู
ค่ะ
ทำหน้าที่ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ะ
ต่อมาระยะหลังก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะ
คือจาก วัตถุประสงค์จริงๆของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ค่ะ
เพื่อพัฒนาเยาวชนและชุมชน ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับให้มีความเจริญมั่นคง
ค่ะ ค่ะ
โดยมีการ วางจุดหมายปลายทางไว้สามประการครับผม
ค่ะ
ประการแรกก็คือเพื่อให้ให้การศึกษาแก่เยาวชนในถิ่นทุรกันดาร
หลักการ ค่ะ
ประการที่สองเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่เยาวชนด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็ประการที่สามเพื่อดำเนินการให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยแก่แก่ท้องถิ่นที่เป็นเขตบริการของโรงเรียนครับผม
ค่ะ ทีนี้
ทีนี้ในระบบการ
ค่ะ
การบริหารจัดการการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เราเราดำเนินงานในรูปแบบของสถานภาพของโรงเรียนนะครับเป็นสามด้านครับผม
ค่ะ ค่ะ
คือด้านด้านแรกก็ดำเนินงานในรูปแบบของโรงเรียนประถมศึกษาครับ
ค่ะ
โดยเรายึดตามแนวทางการบริหารและจัดการศึกษาตาม กรอบการกระจายอำนาจพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติทั้งทั้งสี่งานบริหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานวิชาการ
ค่ะ ค่ะ
การบริหารงานงบประมาณการบริหารงานบุคคล
ค่ะ
รวมถึงการบริหารทั่วไปครับผม
ค่ะ เอ่อนี่
ส่วนด้านที่สองนะครับที่ตำรวจตระเวนชายแดนดำเนินงานอยู่ในโรงเรียนอ่ะ
ค่ะ
ด้านที่สองดำเนินงานในรูปแบบของเป็นหน่วยสนับสนุนความมั่นคงครับ
อืมค่ะ
มีงานด้านการข่าวครับเรามีการจัดตั้งแหล่งข่าวเพื่อหาข้อมูลข่าวสารที่ที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ครับผม
ค่ะ
ซึ่งได้แก่เรื่องของฝ่ายตรงกันข้ามบ้าง
อ๋อ
ผู้ที่กระทำที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับ การกระทำที่เป็นอาชญากรรมที่มีผลต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่อยู่ในในพื้นที่ที่อยู่ในเขตบริการของโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
การข่าวนี้หมายรวมถึงเกี่ยวกับสภาพภูมิประเทศลมฟ้าอากาศเกี่ยวกับสภาวะทาง
อืมค่ะ
การเมืองการทางเศรษฐกิจทางสังคมด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ
เช่นเกี่ยวกับการหาข่าว เกี่ยวกับยาเสพติดบ้างการโจรกรรมต่างๆในพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ
ลานป่าอะไรแบบนั้นนะครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้นอกจากจะเป็นด้านการข่าวแล้วก็ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นหน้าที่หลักของตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ะ ค่ะ
ครับการรักษาความสงบเรียบร้อยนี้ก็เราคือตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยครับจะ ดำเนินงานเกี่ยวกับ สร้างความมั่นคงในพื้นที่ในพื้นที่เขตบริการของโรงเรียน
ค่ะ
ครับ โดย เสริมสร้างให้ประชาชนสามารถที่จะเผชิญต่อปัญหาอาชญากรรมและก็เหตุการณ์ต่างๆที่ทั้งภาวะปกติและไม่ปกติครับผม
ค่ะแล้วทีนี้เรียนถามนิดนึงว่าเข้ามาเกี่ยวพันหรือว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับหรือว่ามีพระราชดำริเกี่ยวข้องกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนยังไงบ้างคะ
ครับทีนี้ทีนี้ผมต่ออีกนิดนึง
ค่ะ
ในส่วนของด้านด้านที่สองที่ว่าสนับสนุนความมั่นคงยังมีควบคู่ไปกับด้านการพัฒนาชุมชนเกี่ยวกับด้านงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์อีกด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเทพรัตน์ในส่วนของด้านที่สามครับผม
อ๋อค่ะ
คือการดำเนินงานในด้านที่สามเนี่ยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดำเนินงานในส่วนของการเป็นแหล่งพัฒนาคุณภาพชีวิตครับ
ค่ะ
ของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารโดยมีการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแปดโครงการครับผมครับ
ค่ะแต่โครงการเน้นเรื่องอะไรบ้างคะ
ในส่วนของปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับซึ่งเป็นโครงการแรกที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนำมาดำเนินการเนี่ยคือโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับเป็นเป็นโครงการแรก
ค่ะ
ที่เกิดในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ะ
โครงการนี้ที่ที่ว่าจะตั้งโครงการเกษตรนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการ
ค่ะ
บริโภคตลอดปีการศึกษานะครับ
ค่ะ
โดย ใช้ผลผลิตทางการเกษตรที่ผลิตขึ้นมาภายในโรงเรียนนะครับนำมาประกอบเป็นอาหารกลางวันให้นักเรียนได้รับประทาน ในส่วนนี้ ดำเนินการโดยการมุ่งเน้นให้นักเรียนครู และผู้ปกครองครับ
ค่ะ
ร่วมกันทำเกษตรในโรงเรียนเพื่อเพื่อนำผลผลิตที่กล่าวแล้วมาประกอบเป็นอาหารกลางวัน
ค่ะ
ซึ่งระยะแรกๆทาง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยครับพระองค์ได้พระราชทานเงินและก็สิ่งของต่างๆเกี่ยวกับอุปกรณ์การประกอบอาหารนะครับติดอุปกรณ์การทำการเกษตร
ค่ะ
พร้อมด้วยพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะครับให้ให้แก่โรงเรียนในโครงการครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือ
กิจกรรม
โครงการที่หนึ่ง
ที่ดำเนินการอยู่ก็เกี่ยวกับกิจกรรมการปลูกพืชผัก
ค่ะ
การปลูกไม้ผลแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับ
ค่ะทราบว่ามีเรื่องของการฝึกอาชีพด้วยใช่ไหมคะ
มีด้วยครับการดำเนินงานโครงการเกษตรเนี่ยครับนอกจากจะเป็นการช่วยช่วยแก้เกี่ยวกับการขาดแคลนอาหารกลางวัน
ค่ะ
สำหรับนักเรียนแล้วนะครับยังทำให้เด็กได้เรียนรู้ด้านการเกษตรแผนใหม่นะครับเด็ก
อ๋อก็ได้เรื่องศึกษาด้วย
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผม
ก็เรียกว่าได้ทั้งเรื่องของอาหารกลางวันสุขภาพอนามัยขาดสารอาหารต่างๆได้เป็นอาชีพได้ความรู้ในเรื่องของการทำงานอีกด้วย
ครับ ครับผม
เอ่อ เห็นว่ามันค่ะเชิญค่ะ
ทีนี้ ครับทีนี้โครงการที่สองครับ
ค่ะ
โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษานะครับโครงการนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นโครงการที่เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับซึ่ง ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นจริงๆแล้วเขาเขาประสบกับ ความขาดแคลนในหลายๆด้านนะครับ
ค่ะ
จึงต้องให้เขาได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับ
ค่ะ
บางบางคนเพื่อได้มีโอกาสที่จะไปศึกษาต่อในระดับสูงได้เท่าเทียมกับคนอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษานี้ก็มีหน่วยงานร่วมสนองงานโครงการ ราชภัฏที่อยู่ในแต่ละพื้นที่นะครับเขาจะเข้าไปไปช่วยดูดูแลให้กับทางตำรวจตระเวนชายแดนครับผม
ค่ะ แล้วโครงการที่สามล่ะคะ
ในส่วนของโครงการที่สามเป็นโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะครับโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี้ดำเนินการตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับผม
ค่ะ
โดยที่ว่าสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยได้พระองค์ได้มีพระราชดำริให้มีการจัดป่าชุมชน ในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านที่ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตั้งอยู่นะครับ
ค่ะ
มีการให้ความรู้มีการจัดกิจกรรมรณรงค์เกี่ยวกับการปลูกหญ้าแฝกด้วยครับ
อ๋อค่ะ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำ
ค่ะ
ครับ
แล้วโครงการที่สี่
สำหรับโครงการที่สี่นะครับเป็นโครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์นะครับ
ค่ะ
โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์นี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับผม
ค่ะ
เนื่องจากว่าโครงการเนื่องจากพระองค์สมเด็จพระเทพเนี่ยพระองค์ได้ทรงประจักษ์ว่าเด็กนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งซึ่งตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับ เมื่อจบการศึกษาจากชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วนะครับส่วนใหญ่ จะจะไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาต่อในชั้นสูงเนื่องจากว่า สภาพความเป็นอยู่ของผู้ปกครอง
ค่ะ
ค่อนข้างจะยากจนแหละครับ
ค่ะ
และอีกประการหนึ่งคือพื้นที่ตามแนวชายแดนในถิ่นทุรกันดารส่วนใหญ่มักจะไม่มีโรงเรียน ที่ที่ทำการเปิดสอนในระดับสูงครับ
อืมค่ะ
ทีนี้พระองค์จึงได้พระราชทานพระราชสงฆ์พระราชทานพระราชานุเคราะห์
ค่ะ
ให้นักเรียนเหล่านั้นได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาต่อจึงได้ทรงโปรดเกล้าให้ดำเนินการมานะครับตั้งแต่ปีสามหนึ่งครับสองห้าสามหนึ่งครับผม
โครงการที่ห้าค่ะ
สำหรับโครงการที่ห้าโครงการฝึกอาชีพครับโครงการฝึกอาชีพนี้ก็เริ่มปีเดียวกับโครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์
อืมโหนี่สำคัญ ค่ะ
คือปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับผม
ค่ะ
เพื่อที่จะฝึกอาชีพให้แก่ศิษย์เก่าของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ที่ไม่อาจจะศึกษาต่อในระดับสูงต่อไปได้
ค่ะ
ซึ่งซึ่งโครงการนี้พระองค์จะเน้นให้มีการฝึกอาชีพที่ที่เหมาะสมสำหรับท้องถิ่นนั้นๆครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นโครงการต่อที่ที่หกหรือเจ็ดนะคะ
ครับโครงการที่หกครับเป็นการ
ที่หกนะค่ะ
โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนครับผม
อืมค่ะ
โครงการนี้ดำเนินการตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากการที่ โครงการควบคุมนี้ควบคุมโรคขาดสารไอโอดีนนี้ครับจากที่สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ย พระองค์ทรงตระหนักถึงปัญหาการการแพร่ระบาดของโรคคอพอกครับเนื่องจากการขาดสารไอโอดีน
ค่ะ
ทั้งบางทีจากการรายงานของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว จากการที่พระองค์ทรงพบเห็นในระหว่างเสด็จเยี่ยมนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ะ
นะครับจึงได้ให้ทางโรงเรียนดำเนินโครงการนี้ขึ้นมาครับในส่วนของกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการก็เกี่ยวกับ ให้ความรู้ผู้ปกครองเรื่องผลของการขาดสารไอโอดีน
ค่ะ
แล้วก็มีการหยดสารละลายไอโอดีนในน้ำดื่มให้นักเรียนดื่มในวันวันเปิดเรียนทุกวันครับ
เรียกว่าเติมเข้าไปเลยค่ะ
พร้อม ครับผมพร้อมทั้งใช้เกลือเสริมไอโอดีนประกอบอาหารกลางวันให้นักเรียนรับประทานอย่างต่อเนื่องด้วยครับผม
ค่ะมีอีกสองโครงการนะคะโครงการที่เจ็ดที่แปดนะคะค่ะ
โครงการที่เจ็ดแล้วครับ
ค่ะ
แต่โครงการที่แปดครับโครงการที่แปดนี้เป็นโครงการที่ดำเนินการในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับผม
สามสิบเก้า
โครงการนี้ชื่อว่าโครงการส่งเสริมโภชนาการ
ค่ะ
และสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดารครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งโครงการนี้จะ เป็นโครงการที่ช่วยให้เด็กมีการเจริญเติบโตและก็สามารถที่จะพัฒนาการได้เต็มศักยภาพ
ค่ะ
ครับเพราะว่าทาง องค์พระองค์คิดว่าการที่คนเราจะมีภาวะโภชนาการ และสุขภาพที่ดีได้นั้นต้องเริ่มตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ดำเนินการมา วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ครับเพื่อที่จะส่งเสริมให้หญิงที่มีครรภ์นะครับรวมถึง หญิงที่ให้นมบุตร
ค่ะ
ตลอดจนทารกแรกเกิดจนถึงอายุสามปี ได้รับความรู้ด้านอาหารและด้านโภชนาการนะครับเพื่อที่จะ
อืม
ช่วยให้แม่มีภาวะโภชนาการ และสุขภาพอนามัยที่ดีนะครับเด็กเกิดรอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการได้ได้เต็มศักยภาพครับผม
เอ่อ มันมีเรื่องสหกรณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีโครงการส่งเสริมสหกรณ์ด้วยครับโครงการส่งเสริมสหกรณ์นี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพศสองพัน พันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับผม
ค่ะ ก็
คือเพื่อปลูกฝังให้ให้นักเรียนได้รู้รู้จักเกี่ยวกับ ด้านสหกรณ์นะครับมีการ เปิดร้านค้าสหกรณ์ที่ที่มีอยู่ในโรงเรียนนะครับให้เด็กรู้จักการ
ค่ะ
จัดทำบัญชีแบบนั้นนะครับผม
ค่ะนี่เรียนถาม เนื่องจากว่ามันมีหลากหลายโครงการแล้วก็หลากหลายด้านมากนะคะภาพรวมของความสำเร็จของโครงการตำรวจตระเวนชายแดนในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะได้รับการยอมรับขนาดไหนแล้วก็แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม สำหรับในส่วนของการดำเนินงานในในในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารของสมเด็จพระเทพรัตน์ที่ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ค่ะ
คือสามารถที่จะ ทำให้ผู้ที่ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเป็นผู้ที่มีภาวะยากลำบากต่างๆเนี่ยเขาเหล่านั้นได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่รวมเด็ก
ค่ะ
ที่เป็นที่เป็นเด็กวัยเรียนของชุมชนได้ครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนั้นก็เป็นฐานของการพัฒนาได้อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือสามารถที่จะเข้าถึงเด็กได้ง่ายและก็ครอบคลุมได้ทั้งหมดนะครับให้ต่อการดำเนินงาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจึงเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนได้อีกส่วนหนึ่งครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอบ
นอกจากนี้แล้วยังทำให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้อีกด้วยนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
เด็ก ที่เป็นนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เป็นผู้ที่ได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองด้วยครับในในโครงการต่างๆของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
ทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับได้ ได้รับความรู้และได้ฝึกฝนทักษะ สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตนเองได้ครับผม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
ความสำเร็จแล้วก็การพัฒนาชีวิตของชุมชนซึ่ง
ครับผมในด้านของชุมชนก็ก็มีมีการพัฒนาขึ้นนะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ชุมชนที่ที่ที่เป็นที่ตั้งของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ค่ะ
คือเข้ามามีส่วนร่วมกับกับโรงเรียนเกือบเกือบทุกๆกิจกรรมนะครับ
ค่ะอันนี้ก็
เขาเขาจะเข้ามาคือเหมือนว่าเป็นเป็นโรงเรียนของพวกเขาเหล่านั้นนะครับ
เป็นโรงเรียนของพวกเขาเลย
ครับทำให้ ประชาชนที่อยู่ในในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนคือหมายถึงผู้ปกครองนักเรียนนะครับ
ค่ะ
ได้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน จากการที่ลงมือปฏิบัติ สามารถที่จะนำไปพัฒนาตนเองได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
จากการ ดำเนินการที่ผ่านมานะครับผม
ค่ะ
ทำให้ชุมชนมีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคือคือ ในส่วนนี้เรา เอาโครงการ พระราชดำริของพระองค์ท่าน โดยเฉพาะโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับ
ค่ะ
ขยายขยายสู่ชุมชนคือขยายสู่บ้านผู้ปกครองครับผม
ค่ะ
ให้ผู้ปกครองสามารถเอาไปทำที่บ้านด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งและอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ครับคือ การดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ
ค่ะ
ทางตำรวจตระเวนชายแดนได้รับความร่วมมือจากบุคคลภายนอก ทั้งทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน
ค่ะ
ในการดำเนินการเข้าพัฒนานะครับ ซึ่งในบางครั้งทางตำรวจตระเวนชายแดนเอง ยังจำเป็นต้องต้องขอรับการสนับสนุนส่วนต่างๆ คือคือหมายถึงว่าสิ่งที่ชุมชนที่ตั้งอยู่ขาดแคลนนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีต่างๆด้านความรู้วัสดุอุปกรณ์อะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
หรือบางครั้งก็ งบประมาณการดำเนินการในบางส่วนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในตอนนี้ทางตำรวจตระเวนชายแดน ได้รับความร่วมมือจากหน่วยร่วมสนองงานโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพเป็นอย่างดีนะครับได้เข้าไปให้คำแนะนำกับคณะครูรวมถึงผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็
ซึ่งซึ่งการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ คิดว่านะครับคิดว่าทำให้ผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าเป็นการดำเนินงานพัฒนาเด็กได้ครอบคลุมพื้นที่ ที่ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ เขาเขามีความหลากหลายมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ทีนี้ทางตำรวจตระเวนชายแดนจึงต้องจัดกิจกรรมที่ ที่โรงเรียนเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาของพื้นที่ที่โรงเรียนตั้งอยู่ด้วยครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณร้อยตำรวจเอกอรุณคำสุวรรณพจนานะคะนายตำรวจประสานงานโครงการพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสี่นะคะ ผู้ฟังคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะที่มีต่อประสบกนิกรและก็ ประชาชนไม่ว่าจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารไกลแค่ไหนนะคะหากคุณฟัง มีคำถามหรือว่าอยากให้ทางรายการนั้นนำเสนอตอนใดหรือจุดใดเป็นพิเศษนะคะก็สามารถที่จะแจ้งมาได้ที่ทาง Twitter หรือ Facebook ของจสร้อยหรือว่าดอกจันหนึ่งแปดศูนย์แปดนะคะแล้วก็สามารถที่จะชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube อีกด้วยนะคะเอาละค่ะติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้ใหม่ในวันพุธหน้านะคะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้เป็นประจำทุกวันพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุจสร้อยสนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ